ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งเลยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ห่างหายไปนานพอสมควรเลยนะครับ ก็ คือไม่ใช่อะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังทำงานอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ทำ คลิปวิดีโอสักเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสจะมา เอาของที่ว่า ไม่ได้ใช้อะไรก็มา ขายนะครับ ก็หรือมาแบ่ง เพื่อนๆกันไปใช้นะครับ ก็เป็น เซตที่ผมใส่อยู่ในรถสเต็ปแต่ก่อนนะครับ แต่คือตอนนี้ผม อัพเครื่องยนต์ใหม่มาเป็น 59ชัก5ครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ชุดนี้ก็เลยถอด เก็บไว้นะครับ ก็คิดว่า ถอดเก็บไว้ก็คงจะ ไม่ได้ใช้อะไรก็เอามา ขายแบ่งให้เพื่อนๆไปได้ใช้กันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็คือ เสื้อนะครับ จะ เป็นลูก 56 มิลนะครับ ก็จะเป็นลูกคาเซ่นะครับ ลูกคาเซ่ ก็จะเป็นลูกของอาร์ตกล่องดำนะครับ ก็จะเป็นเสื้อแท้นะครับ เสื้อแท้ ทั้งตัวนะครับ เสื้อแท้ทั้งตัว ก็จะคว้านสุดปอกนะก็จะเหลือปอกอยู่มิล จุดกว่าๆนะครับ ก็เกือบ2มิลนะครับ ก็จะมีตำหนิตรงที่ว่า ตรงคีบระบาย แตกนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ จะเป็น ตาบเกลียวนะครับ เป็นตาบเกลียวเป็นเบอร์ใหญ่นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าของเดิมมันเป็น M6 หรืออะไรนะครับ รู้สึกจะขึ้นไป มิลหนึ่งหรือไม่ก็2มิลนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเอาไปใส่ก็เจาะรูขยายตรง ตัวตั้งโซ่ราวลิ้นแค่นั้นนะครับ แล้วก็หาน็อตเกลียวเบอร์นี้ใส่ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็เอาไปทำเกลียวใหม่นะครับ ก็จะเป็นเสื้อแท้นะครับ ก็ ข้างในก็ค่อนข้างปอกก็สวยนะครับ ปอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รถอันนี้ผมใช้เองนะครับ ก็ ลูกสวยๆนะครับ ก็ลูกก็จะเจาะ ตัวลูกก็จะเจาะไอ กระโปรงลูกมานะครับ แล้วก็ เจาะด้านข้างเปล่า อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูเลย พอดีผมใส่แหวนไว้ ครับ จะเจาะ3รูนะครับ แล้วก็ซอกกรีดร่องน้ำมันนะครับ แล้วก็ เจาะข้างลูกนะครับ เพื่อไล่เบานะครับ ก็ดูที่หัวลูกนะครับ จะมีแค่คราบเขม่า ต่างๆนะครับ ก็ลูกกระโปรงลูกก็ไม่ได้มีรอยเบรกหรืออะไรนะครับ ก็ให้ดูนะครับ แล้วก็แหวนก็ยังใหม่ๆอยู่ หัวลูกอันนี้ตอนนั้นผมไล่น้ำมันหนาอยู่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ลูกก็ยัง ใหม่ๆอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปล็อกสลักอะไรครบนะครับ ก็ไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูใน กระบอกสูบกันดูนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่มีรอยเบรกหรืออะไรนะครับ เพราะรถคันนี้ผมใช้เองนะครับ วิ่งได้ประมาณ 600-700 โลครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ รถผมจะจอดแบบนี้นะครับ จะไม่ค่อยได้ไปใช้งานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสื้อลูกนะครับ แหวนครบ คือเอาไปใส่ได้เลย แล้วก็ จะมาเป็นในส่วนของฝานะครับ แคมเนี่ยคือถ้าเอาฝาไปนะครับ ผมก็จะแถมแคมไปด้วยนะครับ แคมตัวเนี้ย คือเป็นของใหม่นะครับ อันนี้คือเก็บไม่ได้ใช้นะครับ ก็อาจจะมีคราบ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เอาดัดทรายรูปหน่อย ก็หายนะครับ จะเป็นของใหม่นะ ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนไอ้แคมที่ใส่ที่ฝาตัวเนี้ย ผม ให้น้องใส่ไปแล้วครับ ก็คือตัวนี้เป็นของที่สั่งมาใหม่แหละ จะไล่อีกตัวหนึ่ง ก็คือยังไม่ได้ไล่นะครับ ก็อัพสเต็ปขึ้นไปก่อนก็เลย ยังใหม่ๆอยู่ จะมีแค่คราบตอนเก็บก็จะมีรอยเก็บขึ้น สนิมนิดหน่อยนะครับ ก็เลย เอาดัดทรายรูปหน่อยก็ หายนะครับ ส่วนของฝานะครับ ก็อย่างที่บอกซื้อแคมผมก็จะแถมฝาไปนะครับ ในส่วนของฝานะครับ ไม่ใช่ฝาเดิมนะครับ จะเป็นฝาวาล์วทำมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ ล้างหรืออะไรนะครับ แต่ถ้าซื้อเดี๋ยวผมจะล้างแล้วผมขัด แล้วเดี๋ยวผม จะบดวาล์วให้ใหม่นะครับ ก็ วาล์วก็จะเป็นขนาด 26 22 นะครับ ก็ ขยายมาจากบ่าเดิมนะครับ บ่ายังเป็นบ่าเดิมอยู่แต่ขยายไปวาล์วและรูใน จะเป็นวาล์วที่ กึ่งมานะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูตอน ดึงหลอดวาล์วนะครับ ว่าจะมีเสียงยังไง ครับก็หลอดก็ยังแน่นอยู่นะครับ ก็จะเป็นขนาด 26 22 นะครับ ก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก็จะให้การเข้าน้ำมันที่มากขึ้น แล้วก็การคายไอเสียที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็รูพอร์ตผมก็ไม่ได้เปิดอะไรใหญ่มากนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนของตัวฝาไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าซื้อฝาผมก็แถมแคม 56 แล้วก็จิกเบ้าเป็น 56 มิลให้แล้วนะครับ หรือใครจะไปใส่ 57 ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วส่วนของท่อ ครับผมท่อผมก็ ขายนะครับ ก็คือ เป็นท่อของโปรวันนะครับ ที่ผมใช้มานะครับ ก็จะเป็นท่อสร้างผ่าเปิดนะครับ ให้พร้อมคอจะเป็นคอ 28 มิลนะครับ แล้วก็คอจะ ท่อตัวนี้จะใส่ ได้ลูก 56 มิลนะครับ 56 มิลถึง 59 นะครับ ก็จะเป็น ท่อที่ค่อนข้างจะดังเลยนะครับ ถ้าใครชอบดังๆก็ตัวเนี้ย ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ส่วนตัว เกียร์ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยดีมันรูดนะครับ ผมก็ตาเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเอาไปก็ต้องเอาไปทำหน่อยนะครับ ท่อมันสภาพใหม่เลยครับ ไม่ค่อยมีรอยหรือ รอยความร้อนนะครับ ตรงกลางไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะแค่รอยตรงนี้ก็คือรอย ที่มาจากการขันน็อตอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีริ้วรอยแล้วให้ดูนะครับ สีใหม่นะครับ เพราะผมไม่ ส่วนใหญ่จะขี่ ไกลแล้วก็จอดไม่ค่อยได้ใช้งานชีวิตประจำวันนะครับรถคันนี้ ก็เป็นท่อโปรวันนะครับ ถ้าลั่นๆก็ ใบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าซื้อท่อผมก็ให้ แถมกันร้อนตัวนี้ไปเลยนะครับ ใหม่ๆนะครับ เพราะเพิ่งซื้อมาใส่ใหม่นะครับ ก็คือซื้อมาใส่ตอนที่เป็นท่อใบนี้แหละครับ แต่คือที่แถมให้ก็เพราะว่า คือผมใส่ท่อ อันใหม่มา จะเป็นท่อแท้นะครับ เป็นท่อแท้เป็นคอไทเทนะครับ ถ้าผมใส่เป็นสีเขียวนะครับ ในส่วนของตรงเนี้ย มันจะตัดกับน้ำเงินมันจะไม่กลมกลืนครับ ผมก็เลยใส่เป็นสีน้ำเงินแทนนะครับ ก็จะ ใส่สีน้ำเงินแทนนะครับ ก็อันนี้ผมก็เลย จะแถมให้เลยนะครับ ที่เหตุผลที่เปลี่ยนท่อก็ไม่ต้องบอกครับ ผมสั่งท่อ เป็นคอไทเทท่อแท้ แล้วก็เป็นผ่าตะแกรงมานะครับ เสียงนุ่ม เสียงตัวนี้จะแตกๆลั่นๆเลยครับ ก็เอาไปวิ่งดีแน่นอนนะครับ ก็ ยังไงถ้า เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ ติดต่อขึ้นมาทางเพจ Facebook ของผมได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ Facebook ส่วนตัว ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ก็ส่วน ส่วนชุดเสื้อฝาลูกนะครับ ถ้าเอาไปพร้อมใส่ใช้เลยนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมไม่ได้ให้ข้างในไปนะครับ มีแค่วาล์วเปล่าๆไปอย่างเดียวเลยครับ ก็ เอาไปถึงก็แกะ แหวนรองรีเทนเนอร์สปริงอะไรใส่ได้เลยนะครับ ถ้าสปริงก็จะใส่เป็นสปริงแต่ง ก็ได้นะครับ ก็ใส่ไม่ใช่ก็ได้นะครับ คือใส่เป็นสปริงแต่งจะดีกว่านะครับ แต่ ไม่ควรจะแข็งจนเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้ หรือถ้าจะเอาสปริงวาล์วเพิ่มก็บอกได้นะครับ ผมมีเป็นราคาพิเศษนะครับ เป็นราคาที่สั่งซื้ออะไร ฝา ซื้อฝามือสองแถมแคม ใหม่ๆเลยนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็เสื้อลูกก็เอาไปใช้ได้เลย ผมรับรองว่ายังฟิตฟิตอยู่ฟันไม่ไหลแน่นอนครับ ถ้าเอาฝาเดี๋ยวผม ทำความสะอาดให้ แล้วก็เกาๆผิวดำๆให้ แล้วก็ บดวาล์วให้เที่ยวหนึ่งนะครับ ก็พร้อมใช้งาน ก็เอาไปทั้งอย่างนี้เลยครับ ส่วนท่อนะครับ ก็ท่อก็ใหม่ๆนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปพร้อมใช้งานนะครับ ของ 125 บังลมนะครับ หรือไม่ก็เป็นหัวเทิกหัวแหลมใส่ได้หมดนะครับ แล้วผมแถมพร้อมกันร้อนให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สีเขียวประมาณนี้เลยครับ ใหม่ๆเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะใส่ได้ไม่นาน ส่วนใหญ่ใส่แล้วจะจอดอย่างเดียวนะครับ ก็ผมก็แถมให้ไปเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเพจ Facebook ของผมได้เลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น BOSSTECH นะครับ จาก พลังน้ำลายก็เปลี่ยนเป็น BOSSTECH นะครับ ก็ แต่ชื่อเพจอะผมยัง เปลี่ยนไม่ได้ครับ แต่ผม เปลี่ยนอีกทีนะครับ ส่วน Facebook ผมก็ตามที่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ ติดต่อไงก็สนใจสอบถามได้นะครับ ถ้าซื้อคู่กัน ผมก็ลดราคาให้ได้นะครับ ก็ลอง inbox มาถามกันดูได้นะครับผม ส่วนท่อ คือผมขายยกชุดนี้ไปเลยนะครับ ก็ 1,000 บาทให้หมดนี่เลย ท่อไปซื้อใหม่ก็อยู่ประมาณ 1,400 1,500 แล้วนะครับ ก็ ไม่รวมฝาครอบนะ ฝาครอบก็อีก 400-500 นะครับ ก็คือผมให้ไปหมดนี่เลย 1,100 เอาไปเลยนะครับ ก็ เสียค่าส่งให้ผมอีก 50 บาทพอ ก็เป็น 1,050 บาท ก็ ถ้า เอาจริงก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมให้หมดนี่เลยครับ ส่วนเสื้อฝาก็ลองตกลงคุยราคาได้ครับ ผมให้ดูครับ ลูกยังใหม่ๆอยู่นะครับ ผมเพิ่งจะ ใส่ได้ไม่นานวิ่ง ตามตรงผมวิ่งไปประมาณ 600-700 โลเองนะครับ แหวนยัง ใหม่ๆใสๆจะมีแค่คราบเขม่านะครับ รอยก็ไม่มีรอยเบรกหรืออะไรเลยนะครับ เจาะรู3รูเฉยๆครับ แล้วก็ เซาะร่องน้ำมันเจาะข้างกระโปรงนะครับ ผมรับรองว่าทนแน่นอนลูกอาร์ตกล่องดำ ถ้าเพื่อนๆเอาไปอ่ะดูแค่อย่างเดียวเลยครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องของเพื่อนๆนะว่ามันฉีดแรงหรือเปล่านะครับ ถ้า แรงยังไงลูกก็ไม่ติด แค่นี้ ก็เอาไปใช้ได้ คือเอาไปใส่ซัดได้เลยครับ อันนี้ผมรับประกัน ก็ตามสภาพก็ของมือสอง สนใจติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมก็อาจจะอัพคลิปลงอาทิตย์ละ 2 คลิป 3 คลิปอะไรก็แล้วแต่ผมจะว่างไหม เพราะตอนนี้ก็มีทำรถอยู่ครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานเหมือนเคยนะครับผม หลายคอมเมนต์ก็อาจจะบอกว่าทำไมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยทำคลิปเลยผมก็ ติดงานหลายๆอย่างนะครับ ก็ตอนนี้เพิ่งจะ เรียนจบไปแล้วก็เพิ่งจะได้ทำงานใหม่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ก็รับทำรถหรือจะสั่งอะไรอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับผมก็ต้องขอสวัสดี